สวัสดีครับเล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ขอนำเสนอตำนานพระเจ้าสิบชาติ พระเนมิราช เรื่องของพระเจ้าเนมิราชนี้ เป็นเรื่องที่อธิษฐานในใจ การที่จะดำรงตระกูลของตนให้เป็นไปตามที่เคยเป็นมา คือพระเจ้ากรุงมิถิลา ซึ่งเป็นวงของพระเจ้าเนมิราชนี้ ในบรรดาวงเหล่านี้ องค์ใดก็ตามที่ได้ครองราชสมบัติแล้วพอปรากฏว่าเส้นพระเกศางอก โดยภูษามาลา เวลาที่จำเริญพระเกศา หรือว่าตกแต่งพระเกศา เมื่อเห็นพระเกศางอกก็ถอนมาให้ดู พระเจ้าแผ่นดินเมื่อเห็นพระเกศางอกก็จะเว้นราชสมบัติให้แก่พระราชโอรส แล้วตนเองก็จะออกไปบรรพชาบำเพ็ญพรตอยู่ในป่า ตราบจนสิ้นชีวิต เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ มาจนกระทั่งจะถึงกษัตริย์องค์สุดท้าย ขณะนั้นเนมิราชยังเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ ได้พิจารณาเห็นว่าตนจะต้องสิ้นอายุไข และก็ในวงนี้ก็กำลังจะเสื่อมทรุด เพราะว่าไม่มีคนที่จะลงมาบำเพ็ญ โดยอย่างชนิดที่พอแก่แล้วต้องออกไปบำเพ็ญพจน์ภาวนา วงนี้กำลังเริ่มเสื่อมทรุดลงไป จึงคิดว่าอย่าเลย เราจำจะต้องลงมาเพื่อจะได้สืบวงเหล่านี้อีกต่อไป จึงได้จุติลงมาเข้าสู่พระครรภ์ของพระมเหสี พระเจ้ากรุงมิถิลา เมื่อครบกำหนดทศมาส เจ้าเนมิราชก็ประสูติออกจากครรภ์พระมารดา บรรดาโหรทั้งหลายต่างก็พยากรณ์พร้อมกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวว่า พระราชกุมารพระองค์นี้ จะต้องปฏิบัติเป็นไปตามวงที่เคยทำมา เพราะฉะนั้นเข้าลักษณะที่ว่ากงเกวียนกำเกวียน ย่อมต้องเวียนไปตามกัน จึงได้ให้นามว่า เนมิราช เจ้าชายเนมิราชนั้นเมื่อเจริญวัยขึ้นพอสมควรแล้ว พระบิดานั้นเห็นเช่นพระเกศางอก ก็เลยเว้นราชสมบัติให้เจ้าเนมิราชครอบครอง เจ้าเนมิราชปกติเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม จำเริญภาวนาอยู่เป็นนิจ จึงได้รับสั่งให้ตั้งศาลาทานขึ้นถึง5แห่งคือ ที่ประตูนคร4แห่ง และที่กลางเมืองอีกแห่งหนึ่ง ให้ทานแก่บรรดาผู้ที่ยากจนและขัดสนทั้งหลาย ตัวเองก็พยายามสั่งสอนประชาชนพลเมือง ให้ประพฤติตนอยู่ในความดี ให้ยินดีแต่ในสิ่งที่อันอาจได้โดยชอบธรรม เพราะฉะนั้นบรรดาพวกที่ได้รับการสั่งสอนเหล่านี้ตายไป ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลกมากมาย พวกเทวดาเหล่านั้นก็พากันคิดว่าพวกเราน่ะขึ้นมาเกิดบนนี้ได้เพราะอะไร ก็ทราบได้ว่าด้วยการสั่งสอนของเจ้าชายเนมิราชก็อยากจะเห็นพระองค์ จึงพากันไปกราบทูลพระอินทร์ว่าพวกข้าพระองค์นี้น่ะ อยากเห็นเจ้าเนมิราชสักหน่อย พระอินทร์เมื่อได้ทราบเช่นนั้นก็ให้มาตุลีเทพบุตรลงไปเชื้อเชิญพระเจ้าเนมิราชขึ้นมาบนสวรรค์ พระมาตุลีก็รีบลงไปพร้อมทางนำเวชยันต์รถทรงของท้าวสักกะคือพระอินทร์ลงไปด้วย และเมื่อลงไปแล้วจึงเชื้อเชิญให้เนมิราชขึ้นมา พระเจ้าเนมิราชก็คิดว่า เราได้สั่งสอนให้คนอื่นประพฤติดีประพฤติชอบ แต่คิดว่าสวรรค์เป็นอย่างไร เราก็ไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นสมควรที่จะไปดูจึงได้ลาบรรดาข้าราชการทั้งหลายพร้อมทั้งบรรดาพระญาติพระวงศ์แล้วขึ้นเวชยันราชรถมากับพระมาตุลี เมื่อมาถึงระหว่างทาง พระมาตุลีประสงค์จะแสดงตัว ว่าตนนี่เป็นสารถีพิเศษที่สามารถจะนำทางไปที่ใดก็ได้จึงบอกว่าก่อนที่พระองค์จะไปสวรรค์นี่อยากจะชมนรกบ้างไหม อ๋อมันก็ดีนะสิแต่มันจะไกล มันจะใกล้ขนาดไหนล่ะ ก็ไม่ไกลไม่ใกล้เท่าไหร่หรอกพระเจ้าค่ะ แล้วก็เวลาที่ท่านจะไปถึงสวรรค์มันจะไม่ช้าเกินไปหรือ ไม่ช้าเกินไปหรอกพระเจ้าค่ะ เมื่อพระองค์อยากจะดูละก็ข้าพเจ้าก็อยากที่จะพาไปดูเหมือนกันถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าก็อยากจะดู เมื่อตกลงเช่นนั้นพระมาตุลีก็ขับเวชยันราชรถตรงไปที่นรกให้พระเนมิราชได้แลเห็นนรกว่าที่จริงนรกน่ะศาสนาไหนๆก็มีด้วยกันทั้งนั้น เว้นแต่จะมีผิดแผกแตกต่างกันไป ตามแต่ความคิดเห็นของปราชญ์ในศาสนานั้นๆ เมืองนรกเป็นเมืองที่ไม่น่าจะได้รับการทัศนาจร อย่างที่พระมาตุลีเทพสารถีนำพระเจ้าเนมิราชลงไปเพราะเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยการลงโทษหลายอย่างหลายประการ พระมาตุลีขับราชรถผ่านเข้าไป ซึ่งพอดีเจอหนุ่มสาวเปลือยกายกำลังกระเยาะกระเยงปีนต้นงิ้วหนีจากหมาและคมหอกของสมุนยมบาลตามตัวและมือเท้าหยดย้อยไปด้วยเลือด พระเนมิราชเห็นแล้วสลดพระทัยถามพระมาตุลีไปว่า เพราะอะไรเขาจึงเป็นอย่างนั้น เพราะเขาประพฤติผิดจากศีลข้อ3คือกาเมสุมิจฉาจาราพระเจ้าค่ะ ผิดศีลข้อ3ถึงกับต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนี้เชียวหรือ ทรงรำพึงในพระราชหฤทัย แล้วทำยังไงเขาถึงจะพ้นล่ะ เมื่อเขาเสวยกรรมสมควรกับโทษแล้วนั่นแหละ เขาจึงจะพ้นจากโทษทัณฑ์อันนี้ เรื่องของนรกเป็นเรื่องดูแล้วจะได้กลับจิตกลับใจมาประพฤติปฏิบัติให้งามจึงมีแต่เรื่องเศร้าใจทั้งนั้น แต่ทั้งๆที่รู้นี่แหละ ขอให้พระองค์ทอดพระเนตรดูเถิดนรกไม่เคยว่างดูสิ จะชิงกันลงนรกเสียจริง น่าคิดถ้าไม่เป็นอย่างนั้น เห็นจะเป็นเพราะความผิดหวังกระมังพระเจ้าค่ะเห็นเป็นสนุกเมื่อตายไปแล้วจึงได้เสวยกรรมนั้นต่อไปเถอะ คราวนี้พระมาตุลีขับรถผ่านไปข้างหน้าและดูพื้นเป็นเพลิงลุกเรืองไปหมดความร้อนโชยมาถึงแต่พอรู้สึกแต่ที่จริงแล้วความร้อนนั้นแม้เหล็กก็ละลายแต่เพราะอำนาจของพระมาตุลีและบุญของพระเนมิราชจึงรู้สึกเพียงนิดหน่อย และข้างหน้าก็มีสิ่งมืดครึ้มกลิ้งลงมาอย่างรวดเร็ว ในแผ่นดินไฟไหม้นั้นคนเป็นจำนวนมากล้มลุกคลุกคลาน สิ่งต่างๆนั้นกลิ้งมาถึงก็ทับคนเหล่านั้นราบไปกับพื้นพร้อมกับเสียงโหยหวนครวญครางของคนเหล่านั้น เมื่อสิ่งดำทะมึนใหญ่โตจรดขอบฟ้ากลิ้งผ่านไปแล้วน่าอัศจรรย์อะไรอย่างนั้นคนที่ถูกบดเป็นราบไป กลับฟื้นขึ้นมาได้เลือดท่วมตัว รถบนถนนบดไปบนร่างสัตว์กลับมาเกิดได้ก็ออกจากประหลาดพอใช้พอลุกขึ้นได้ก็ลุกบ่ายหน้าวิ่งหนีไปทางทิศตะวันตก อะไรเล่าดำทะมึนจากทิศตะวันตก วิ่งเข้ามาสู่เขาเหล่านั้นเหมือนคลื่นลูกใหญ่ดำทะมึนวิ่งตรงมาหาเขา พวกเขาเห็นก็วิ่งกลับมาทิศตะวันออก สิ่งดำๆนั้นก็เกิดแล่นเข้ามาอีกและเมื่อมาทันก็กลิ้งทับคนเหล่านั้นบดบี้ไปเลยอะไรนะที่มันดำๆ ภูเขาเหล็กพระเจ้าค่ะ เขาทำกรรมอะไรเล่า พวกนี้เจ้าถ้อยหมอความตัดสินความผิดถูกถูกผิดผิดตามใจชอบของตนที่แพ้แก้ให้ชนะที่ชนะแต่ไม่มีสินบนก็ต้องให้แพ้ไปเลยเลยต้องมารับกรรมอยู่ที่แห่งนี้อย่างไรเล่าขอรับชั่นเจ้าข้า โฆษกนรกจะประกาศเมื่อตายลงมาขุมนี้ถูกเขาเอาเหล็กทับหัวตัวบี้แบนแล้วก็ลุกขึ้นวิ่งหนี ภูเขาเหล็กเป็นไฟก็กลิ้งบดให้ตายแล้วกลับฟื้นขึ้นมาอีก พระมาตุลีได้แสดงให้พระเนมิราชได้เห็นนรกทั้งหมดได้พร้อมกันในคราวเดียวพร้อมทั้งบอกถึงบุพกรรมของสัตว์เหล่านั้นแล้วก็พาพระเนมิราชขึ้นมายังสวงสวรรค์ และเมื่อถึงแล้วพระอินทร์พร้อมทั้งเทพยดาทั้งหลาย ก็พากันมาสักการะบูชาแต่ว่าในขณะที่จะมาถึงที่ผ่านวิมานต่างๆจึงเห็นอากัปกิริยาต่างกันและลักษณะสันฐานของสิ่งเหล่านั้นก็ต่างกัน พระเนมิราชสงสัยก็สอบถามพระมาตุรีก็ชี้แจงให้ฟังทุกประการ เมื่อมาถึงได้รับการสักการะบูชาแล้วเทวดาพร้อมทั้งพระอินทร์ก็ได้เชื้อเชิญให้อยู่เสวยสมบัติบนสวรรค์แต่พระเนมิราชไม่มีความประสงค์จะทำเช่นนั้นตัวเองมีแต่ความเศร้าสลดใจที่ได้เห็นกรรมของมนุษย์ทั้งหลายที่ประพฤติชั่ว ต้องไปตกนรกเสวยกรรมต่างๆและยินดีที่ได้เห็นมนุษย์ที่ประกอบกรรมดีได้รับผลชอบขึ้นมาเสวยสุขในวิมานเมืองแมนจึงดำริจะสั่งสอนให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบมากขึ้นเพื่อจะได้ไปเกิดในสวรรค์จึงได้ลาพระอินทร์ และเทวดาลงมายังเมืองมนุษย์และได้ทำตามปณิธานของพระองค์ตราบเท่าสิ้นอายุขัยขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ